วันนี้ทางผมเองก็จะพาท่านผู้ชมนะมาออกหมายล่าปลานิลสายโลกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับจะบ่ายสองแล้วนะตอนนี้นะ ก็อาจจะมีเวลาประมาณสักสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่า จะได้ตัวปลาหรือเปล่า ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ไปลุ้นแล้วก็ รับชมพร้อมๆกันครับไปครับไป โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนโดนโดน ต้องรีบดึง เดี๋ยวเข้าพงหญ้าแล้วเป็นเรื่อง เออให้มันพ้นไอ้พงหญ้าก่อน เอ้ยหลุด ชิบหายละ เฮ้ย มันหลุดอยู่บนไอ้น่าจะอยู่บนพงหญ้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไงวะ เฮ้ย หลุดเฉย โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูก่อนดูก่อน มันยังอยู่หรือเปล่า โอ้ ดูปลาก่อนยังอยู่ไหมเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ แล้วก่อน โอ้ ข้างบนพงหญ้าเนี่ยครับท่านผู้ชม ผมดึงขึ้นมานิดนึงนะเมื่อกี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ดิ้นหลุดตรงนั้นน่ะไม่รู้ว่ามันจะ ไอหาทางลงไอ ข้างใต้พงหญ้าได้หรือเปล่านะ ว่าพงหญ้ามันอยู่ข้างอ่ามันลอยอยู่บนผิวน้ำอ่าปิ่มๆแบบนี้ไงครับ ไม่รู้ว่ามันจะค้างอยู่ตรงพงหญ้าหรือเปล่าหรือว่ามันจะ ดิ้นลงไปข้างล่างละ แล้วก่อนสังเกตการก่อน ผมขี้เกียจลงน้ำนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ย สังเกตการก่อนถ้ามันดิ้น ถ้ามันดิ้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย ลงไป เก็บลงไปเอากัน มันลึกด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ลึกนะเนี่ย เงียบเลยไม่ดิ้นเลยครับ สงสัยน่าจะดิ้นลงไอ้ ข้างล่างพงหญ้าละอ่าดิ้นลงไป ในน้ำแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีแวว ฝนขาวโพลนมาเลยครับท่านผู้ชมดูโอ้ยตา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 ย นี่แหละนะครับที่ลงคลิปช้านะสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากฝนตก เป็นอาทิตย์แล้วนะครับที่เชียงรายนะครับก็เลย ออกหมายก็ลำบากเลยครับช่วงนี้ โอ้ ไปครับหาที่หลบที่ บังฝนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง มาแล้วครับดูโอ้โห กระท่อมก็ไม่มีด้วยนะครับแถวเนี้ย โอ้ย เมื่อกี้มาแล้วนะครับไอ้ปลานิลนะมาเป็นคู่นะ จะยกยิงแล้วนะครับแล้วก็ไอ้มันเป็น อ่ามันเป็นคลื่นนะครับน้ำนะ เพราะว่าไอ้ลมมันมามันตีมานะครับ ก็เลยอดได้ยิงเลย ไปครับ <laughs> ไปหาที่หลบกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับหลบฝนก่อนไป โอ้ ตาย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  มาเลยครับกันหนำมาละ ไปไปไปครับฝนมาแล้วลง โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยไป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 ครับ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาหนักแล้ว ฮึบโอ้โห ไปครับ รถมอเตอร์ไซค์ผมก็จอดนี่แหละ โอ้ เก็บยางก่อน ไปไหวครับ โอ้ยขออนุญาตปิดกล้องนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตปิดกล้องก่อนไว้ เดี๋ยวเราจะลองย้ายไปโน่นครับ ฝั่งโน้นดู ที่มันมี แสงแดดเยอะๆนะครับก็จะลองไปฝั่งนู้นดู ก็จะไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าไม่ขึ้นก็จะกลับละ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันฝั่งนู้นดีกว่า ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วนะ ดูครับ บรรยากาศยามเย็นกับ บน ห้างต้นไม้ อย่างสูง อยู่จนมืดจนค่ำเลยครับ เอาขวดน้ำ เอาไว้ตรงนี้แหละนะครับเผื่อได้มาอีกแล้วก็ อาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกา หกนาทีแล้วนะครับก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับก็สรุปผลงาน แห้วครับท่านผู้ชม <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าการยิงปลานะครับหมายธรรมชาติไม่ใช่ เป็นหมายที่เป็นบ่อเปิดบ่อเลี้ยงนะครับเป็นหมายธรรมชาติก็แบบนี้แหละนะครับ ก็เอาไว้มาแก้ตัวใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทางผมเองก็ ต้อง เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบ ถูกใจนะครับหรืออาจจะไม่ถูกใจ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่อง มั่ว สั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร สำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปครับเดินทางกลับบ้านกัน